ครับเข้าสู่huahinsafariกันครับอะไรครับเดี๋ยวเราครับมาพบรับสัมผัสนะครับกับการแสดงโชว์งูนะครับของอาจารย์ดอนกันครับอาจารย์สับเสกกันแล้วขอเสียงปรบมือกับอาจารย์ดอนกันนะครับอะไรครับมากันแล้วครับงูชนิดแรกนะครับนี่คืองูเห่าดอกจันนะครับอสรพิษร้ายแรงกันทีเดียวนะครับเห็นไหมครับตั้งชูคอขึ้นมากันครับแผ่แม่เบี้ยขึ้นมากันครับสวยงามกันทีเดียวครับให้ถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอถ่ายกันเลยครับเก็บกันไว้ครับเป็นภาพสวยๆงามๆครับนี่คืองูเห่าดอกจันครับอสรพิษร้ายแรงกันทีเดียวครับจับตั้งชูคอขึ้นมากันครับนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ถ่านโอ้ แสดงว่างูใส่ถ่านครับ โอเคครับวันนี้อาจารย์บอกว่าครับนำออกมาตัวเดียวครับเดี๋ยวมันจะเหงาครับขอเพิ่มออกมาครับเป็นตัวที่สองและจับขึ้นมากันครับเป็นตัวที่สามครับ นี่ครับจับขึ้นมากันแล้วครับวันนี้ครับทั้งสามอสรพิษครับอยู่ตรงหน้าของอาจารย์ทุกตัวล้วนมีพิษนะครับและยังมีพิษและมีเขี้ยวกันนะครับดูจังหวะนี้ครับอาจารย์หลอกล่อเข้าไปครับมองดูที่หน้าของงูครับแต่เข้าไปที่ลำตัวให้งูหันหน้าเข้ามากันครับวันนี้โอเคเดี๋ยวจังหวะอาจจะไปไหน เอ้ยกำมอนทางนี้ โอ้ยทางนู้นก็อยู่คนเดียวไม่ต้องไป ดูจังหวะนี้ครับ หลอกล่อเข้าไปกันครับนี่ครับขึ้นมากันแล้วครับทั้งสามอสรพิษนะครับเอาละครับวันนี้ครับคุณพี่จ๋าดูการแสดงโชว์งูวันนี้นะครับคุณพี่ครับไม่ต้องกลัวนะครับอ่ะลงมานั่งชั้นที่สองก็ได้นะครับคุณพี่ นะครับผมว่ามีชั้นหนึ่งน่าจะขึ้นไปชั้นหนึ่งนะครับ นะผมว่าคุณพี่ไม่ต้องกลัวงูหรอกครับผมกลัวคุณพี่จะหงายหลังลงนะครับ <laughs> นะครับไม่ต้องกลัวงูนะครับนี่ครับงูเห่าดอกจันนะครับอสรพิษนะครับงูเห่าดอกจันไม่สามารถพ่นพิษได้นะครับงูพิษทุกชนิดก็ไม่สามอาจจะไม่ชอบขึ้นอยู่ที่สูงนะครับมันจะอยู่ตามรูและตามครับขอนไม้นะครับนะมันไม่ชอบขึ้นที่สูงนะครับนะครับถ้าว่างูเห่าอีกหนึ่งชนิดที่พ่นพิษได้สังเกตดูด้านหลังของมันเลยครับจะเป็นรูปขอไข่หรือว่าเป็นรูปตัวยูนะครับโอเคครับวันนี้เราจะครับการแสดงโชว์งูเราจะให้แต่ความรู้อย่างเดียวนะครับเราจะไม่ให้ความกลัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเอาความรู้กับอาจารย์ดอนครับ ดูครับสังเกตดูดีๆครับอาจารย์ดอนครับเดินไปทางด้านไหนงูมันก็จะหันหน้าตามนะครับ เพราะงูครับมันใช้สายตาดูสิ่งที่เคลื่อนไหวเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับอาจารย์เดินกลับขึ้นมามันก็หันกลับคืนมาเห็นไหมครับนะเพราะงูมันใช้สายตาดูสิ่งที่เคลื่อนไหวเพราะงูมันไม่มีหูนะครับสังเกตดูเลยครับงูไม่รับ ยินเรื่องเสียงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมันไม่ได้ยินหรอกครับเพราะมันไม่มีหูนะครับบางทีคุณพี่ครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมไอ้ตัวนู้นทำไมครับลายไม่เหมือนกันนะครับนั่นเขาเรียกกันว่างูเห่าชนิดกัดเช่นเดียวกันครับแต่เขาเรียกกันว่างูเห่าชบาครับนะครับ โอเคครับดูจังหวะให้ดีครับอะไรครับวันนี้ครับเวลาคุณพี่ครับไปเจองูเห่าครับในระยะไกลๆสัก1 เมตรถึง2 เมตรหรือว่าในระยะที่อาจารย์ดอนนั่งอยู่ก็ได้นะครับผมขอให้คุณพี่ครับเดินหนีเข้าไปเลยหรือว่าหันหลังหนีเขาก็ได้นะครับนะหรือว่าวิ่งเลยก็ได้นะครับแต่ผมว่าไม่ต้องวิ่งนะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะเหนื่อยนะครับนะไม่ต้องวิ่งนะครับเหนื่อยไม่พอครับกลัวจะไปสะดุดก้อนหินตอไม้ล้มอีกนะครับเจ็บตัวกันอีกนะครับไม่ต้องกลัวครับเดินหนีไปเลยหันหลังหนีเข้าไปก็ได้ต่างคนต่างไปนะครับโอเคครับเพราะว่างูมันไม่เคยไล่กัดคนเคยเห็นงูไล่กัดคนไหม เคยไหม เคยไหม เคยไหมครับ ไม่เคยนะงูไม่ไล่กัดคนนะครับมีแต่คนเรานี่แหละครับไล่ตีงูนะครับนะงูเกิดมาครับเป็นสัตว์ที่อาภัพมากที่สุดเลยนะครับผ่านหน้าบ้านใครก็ไม่ได้ครับมีโทษตายสถานเดียวนะครับนะครับเห็นงูผ่านหน้าบ้านมาเร็ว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 หาไม้มาเร็ววิ่งลัดซ้ายลัดขวาอยู่ทั้งที่มันหนีเราครับยังวิ่งคุมตีมันเลยครับนะงูครับเป็นสัตว์ที่อาภัพมากที่สุดเลยนะครับ อาจารย์เข้าไปครับในระยะใกล้ๆที่ว่างูมันจะกัดเราได้หรือว่ามันจะฉกเราได้ครับ อุ้ย ยังหลบได้ทันตั้งจังหวะให้ดีอาจารย์เอาให้มั่นคงดูจังเอ้ยยังหลบได้ครับเห็นไหมครับงูมันชูคอได้ขนาดไหนมันฉกเราได้ขนาดนั้นนะครับและมันก็จะไม่ไล่กัดเราและมันก็จะไม่กระโดดกัดเราเหมือนในหนังนะครับในหนังครับกระโดดได้2 เมตร 3 เมตรนะครับแต่ของจริงมันกระโดดไม่ได้นะครับถ้าในหนังกระโดดไม่ได้ครับหนังเขาก็ฉายไม่ออกนะครับนะ ดูนะครับเห็นไหมครับงูมันชูคอได้ขนาดไหนยกเว้นแต่เราครับดวงสวยๆนะครับเดินกลางค่ำกลางคืนเดินไปเหยียบตัวของมันเท่านั้นแหละมันถึงจะกัดเราได้เพราะงูมันเห็นคนมันก็ไปแล้วนะครับนะครับเพราะว่าไอ้ที่มันตั้งชูคออยู่ตรงนี้มันไม่มีทางไปครับมันก็เลยตั้ง ต่อสู้อยู่อย่างนี้นะครับ โอเคอาจารย์เข้าไปใหม่อีกทีครับ เข้าไปใหม่อีกที ผมรับประกันให้ 100% อาจารย์เข้าไป
นั่น
ยังไงก็ไม่โดนผมหรอกโดนอาจารย์หรอกเข้าไป
โอ้ อ่ะไม่โดนไม่โดนไม่โดนผม
ไม่โดนผม อึ๊บนี่พุ่งเข้ามาดูจังหวะดิหลอกล่อเข้ามาอึ๊บนี่ ดูจังหวะดิ
วางมือ
เชื่อโอ้โหอาปากก็สวยงามเลยครับ เอาละครับวันนี้นะครับ เวลาคุณพี่ครับไปเจองูเห่าครับในระยะใกล้ๆเลยที่ว่างูมันจะกัดเราได้หรือว่ามันจะฉกเราได้นะครับผมขอให้คุณพี่ครับยืนอยู่นิ่งๆไม่เกิน3 ถึง 5 นาทีเดี๋ยวงูมันก็จะเลื้อยหนีไปเองนะครับผ่านขาของเราไปเองนะครับแต่คุณพี่อย่าไปยืนขาสั่นลึกๆนะครับงูชกตักเลยนะครับ เห็นไหมครับเหมือนกับอาจารย์วางหัวเข่าอยู่นิ่งๆครับงูมันก็ไม่รู้แล้วครับว่าอาจารย์คืออะไรครับอาจจะเป็นท่อนไม้ตอไม้เน่าๆผุๆไปแล้วนะครับไม่เกิน 3-5 นาทีเดี๋ยวมันก็ไปของมันเองถ้าอาจารย์เคลื่อนไหวอีกที นะงูมันก็จะต่อสู้ทันทีพร้อมจู่โจมเข้าทันทีนะครับ เห็นไหมครับพุ่งชกเข้าทันทีนะครับ ทางจังหวะครับอาจารย์รอกเข้าไปครับมองดูครับนี่ครับทั้งสามอสรพิษครับอยู่ตรงหน้าของอาจารย์ทุกตัวล้วนมีพิษแตกเข้ามาลากเข้ามาเอาให้ดีนะครับอาจารย์ เล่นกับอสรพิษนะครับนี่ครับ แขนหัวอะไรนะหัวใจไว้ครับบนเส้นได้แล้วนะครับอาจารย์จับเข้าไปที่ลำคอสังเกตดูดีๆครับว่าทำไมงูถึงไม่มองดูที่มือและที่แขนของอาจารย์ครับเพราะงูมันสังเกตอย่างเดียวสิ่งที่เคลื่อนไหวนั่นคือศีรษะของอาจารย์ที่ไม่อยู่นิ่งนะครับสายไปมานะครับนะมันก็เลยเล็งไปดูที่ศีรษะของอาจารย์มันก็เลยไม่มองดูที่มือและที่แขนของอาจารย์ครับจับเข้าไปอีกหนึ่งตัวครับยกขึ้นมากันครับ หลอกล่อเข้าไปที่ศีรษะครับมองดูจังหวะที่พุ่งชกเข้ามาตั้งจังหวะให้ดีครับนี่ครับหลอกล่อเข้าไปครับสงสัยไอ้ตัวข้างล่างน่าจะมอง ดูงูบนหัวอาจารย์
<laughs> เขา
ใช่ไหมก็เห็นมันแหงนหน้ามอง
มองสิ่งเคลื่อนไหว
โอ้ มองดูสิ่งเคลื่อนไหวไม่ใช่มองดูงูเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ <laughs> โอเคครับดูครับจับขึ้นมากระแล้วทั้งสองอสรพิษเอาวางไว้ครับพอ
แต่มันจะกัดคอ
กัดคอครับถ้ากัดคอแล้วไปมัดตรงไหนล่ะอาจารย์
กัดคอมัดนี่ไงมาเนี่ยหน้าอกนี่
โอ้ตายก่อนพอดีถ้ากัดหน้าผาก
กัดหน้าผากกันรัดคอ
โอ้ตายก่อนพิษงู <laughs> โอเคครับดูจังหวะให้ดีครับอ่ะหลอกล่อเข้าไปครับมองดูครับวันนี้ครับทั้งสามอสรพิษนะครับ เอาละครับเดี๋ยวชุดนี้ฉากนี้ครับเรามาดูกันครับวันนี้ครับอาจารย์ครับจะก้มลงไปจูบปากกับงูให้ดูนะครับปากต่อปากกับอสรพิษร้ายแรงกันทีเดียวนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ทำใจครับวันนี้ถ้าโดนกัดนิ้วกัดมือกัดขากัดแขนยังพอ save ตัวไปโรงพยาบาลนะครับ
ทำใจนะผมพูดใช้คำว่าทำใจเหรอ
ทำใจไง นะถ้าโดนกัดปากมานะครับผมบอกได้อย่างเดียวเลยครับไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยครับไปได้ที่เดียวคือวัดนะครับ
<laughs>
อ่ะโดยจังหวะดีหลอกล่อเข้าไปคุณพี่ครับเข้ามาเลยเข้ามาครับถ่ายรูปใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเลยมายืนข้างๆอาจารย์เนี่ย ยังไงงูก็ไม่วิ่งหาคุณพี่หรอกนะเข้ามาถ่ายใกล้ๆเลย ไปยืนข้างนอกงูมันเยอะนะงูกระปาก ดูครับอันนี้อาจารย์ครับอันนี้เอามือครับเข้าไปครับนี่ที่ปากของงูนะครับโดนกัดนิ้วมาครับอย่างพอเซ็ตตัวไปโรงพยาบาลนะครับ ตั้งจังหวะให้ดีอาจารย์ ค่อยๆก้มลงไปครับจูบปากนะครับปากต่อปากกับอสรพิษร้ายแรงกันทีเดียวครับเฮ้ยพุ่งชกเข้ามาครับรอกลอกเข้าไปที่สายตาของงู และอาจารย์ค่อยๆก้มลงไปจูบครับ จูบเข้าไป นี่ จูบเอ้ยอุ้ยยังสวนคืนมาอีก โอ้โหเกือบแล้วครับอาจารย์ โอ้งูไม่กัดเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปทำบุญ เดี๋ยวอาจารย์อย่าเพิ่งคุณพี่เขาตั้งกล้องไม่ทันขออีกตัว
นั่นไง
นั่นคุณพี่เขาตั้งกล้องไม่
ทีนี้พี่เขาตั้งกล้องไม่ทันตั้งไม่ทัน
โน่นโน่นโน่นคุณพี่เขาตั้งกล้องไม่ทัน
โอ้
ขออีกตัว
โอ้
เดี๋ยวจังหวะดีครับรอบรอบเข้าไป พุ่งเข้ามาตั้งจังหวะดีอาจารย์ทำใจครับมองดูที่หน้าของงู หลอกล่อเข้าไปที่สายตาของงู เอาให้ดีนะอาจารย์ ค่อยๆค่อยๆหลอกล่อเข้าไปค่อยๆก้มลงไปจูบ
โอ้ย
เฮ้ ยยังหันหน้ามามองอีก <laughs> ตั้งจังหวะดีหลอกล่อเข้าไปที่สายตาของงูค่อยๆค่อยๆก้มลงไปจูบเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเอ๊บเอ๊บเอ๊บค่อยๆก้มลงไปจูบครับจูบเอ้ยขนาดงูยังเขินเลยครับ
โอ้
ถ่ายทันไหมคุณพี่
นั่นไงนั่นไงไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอันตราย
ทันนะ
แค่นี้ก็แย่อยู่แล้ว
ทันนะโอเคครับแตะเข้าไปครับ จับตั้งชูคอขึ้นมาครับอาจารย์นี่ครับนี่ ยกมือ bye bye ครับ bye bye นี่ครับ bye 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 ครับโอเคครับ bye bye เก็บกลับบ้านไปครับหนึ่งอสรพิษครับ เดี๋ยวเชิญต่อไปครับมาดูกันต่อครับวิธีการจับงูของอาจารย์อีกหนึ่งวิธีกันครับ ดูกันครับวันนี้ไอ้ตัวนี้แหละที่อาจารย์จูบครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับดูวิธีการจับงูครับจับได้หลายวิธีนะครับแต่คุณพี่ท่านใดมือไม่นิ่งครับอย่าไปจับโดยเป็นเด็ดขาดนะครับ เห็นไหมครับรูดลงมาจากปากครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับจับขึ้นมากันแล้วครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้อาจารย์จะรีดพิษงูให้ดูกันครับบางทีคุณพี่อาจจะมาดูกันว่าครับโอ้ยอาจารย์เล่นงูครับรีดพิษออกหมดแล้วครับยังไงกัดก็ไม่ตายครับอย่าไปคิดนะครับเพราะว่าพิษงูของเราครับไม่สามารถรีดออกได้ยังไงจะหมดนะครับไม่รีดออกได้หมดนะครับเหมือนกับน้ำลายของเรา
นะครับ นิ่งนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์ ถามคุณพี่เขาก่อนว่าในน้ำมีแก้วไหม
ไหนแก้วมีน้ำไหม
โอ้ในแก้วมีน้ำไหม
ไม่มีนะครับโอเคครับ
ไม่มีนะดูครับนี่ครับสิ่งที่มันฆ่าคนเราได้นะครับ
สาม
นี่ครับคือพิษของงูครับพุ่งออกไปตามแก้วนะครับนั่นแหละครับสิ่งที่อันตรายนะครับถึงว่าจะรีดพิษออกตรงนี้นะครับเอาไปกัดคุณพี่มันก็ยังมีพิษเหมือนเดิมนะครับนะครับอย่าไปคิดว่าครับว่างูครับมีพิษรีดพิษออกแล้วครับยังไงกัดก็ไม่ตายนะครับอย่าไปเชื่อครับเหมือนกับน้ำลายของเราถมเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ
งูพิษจะมีสองเขี้ยวเล็กๆนะครับดูดีๆ เขาจะมีสองเขี้ยวเล็กๆเหมือนเข็มฉีดยานะครับ
เห็นไหมครับ โอเคไปเลย
พิษของเขาจะพุ่งออกมาเลยถ้าถูกกัด
อาจารย์ ซูมงูเข้าไปใกล้ๆ
ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
เขาไม่ซูมกล้องก็ซูมงูเข้าไป
<laughs>
เอาจับดูเลยครับนี่
ดูไหมครับ
ทางด้านนี้ไว้ง่ายปึ๊บปึ๊บวางไว้ครับ
ตัวถ้า
จับดูเลยครับวันนี้เขาบอกว่าจับงูแล้วจะโชคดีนะครับไม่จับใช่ไหมจับดูครับจับเลยนะครับไม่มีเมือกครับไม่เหมือนปลาไหลนะครับนี่ครับเหมือนนิ่มๆครับเหมือนกับพลาสติกนะครับ
ไม่มีเมือกไม่มีเหม็น ไม่มีกลิ่นติดมือแน่นอนครับ
จับดูเลยครับจับดูเลย จับได้ครับคุณพี่จับเลยครับรูปๆคำๆบอกว่าโชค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 แค่นั้นก็พอครับนะเพราะว่าเห็นงูเขาบอกว่ามีโชคตลอดนะครับ
ผู้กัน
คุณพี่ด้านนอกไม่จับหรอ
ผู้กันต้องจับ ถูกหวยแน่
จับไหม โอ้ไม่จับไม่เอา รางวัลที่หนึ่งก็ไม่เอาครับ3ตัวก็ไม่เอา <laughs> โอเคครับพอใจครับโอเคครับขอเสียงปรบมือกับอาจารย์ก่อนครับ